เพียงปีละครั้ง ที่ความเก่าจะโชว์เก๋าให้ชาวโลกได้รู้ กับกระแสความสำเร็จของปีที่ผ่านมา สู่การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ช้าง Classic Car Revival สองพันยี่สิบเอ็ด พบกับการรวมตัวของรถคลาสสิกระดับตำนานบน track มาตรฐานระดับโลก จัดเต็มความพิเศษมากกว่าเดิมในปีนี้ ภายใต้คอนเซปต์สวนสนุกของคนรักรถคลาสสิก พบกับกิจกรรมชุดใหญ่เอาใจคนรักรถคลาสสิกไม่ว่าจะเป็นช้าง Circuit Best Lap Classic Parade Pit Walk Grid Walk และพิเศษกับกิจกรรมใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม Drag Battle ครั้งแรกกับการแข่งรถคลาสสิกทางตรงระยะหนึ่งส่วนแปดไมล์ Revival Gymkhana Mini Car Slalom ฝึกฝีมือการทำรถในกิจกรรม Garage Skill ถ่ายภาพที่ระลึกกับรถคู่ใจโดยช่างภาพมืออาชีพจากนิคอน ตบท้ายวันด้วย Drive In Cinema ครั้งแรกกับกิจกรรมชมหนังกลางแปลงบนรถคลาสสิกคู่ใจ ปาร์ตี้สุดชิลแบบเว้นระยะห่าง เต็มพื้นที่ลาน paddock สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต พบกับทุกสุดยอดความคลาสสิกได้ในงานช้าง Classic Car Revival สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ถึงห้า ธันวาคมนี้ ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ ถึงปีจะเก่าแต่รับประกันความเก๋าเต็มสูบ แล้วพบกัน